สวัสดีครับ ผมนะครับส.รัฐนากรณ์เพื่มพูน ดั้มซิ้งนะครับ สวัสดียามเช้าครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี YouTube สวัสดี FC ครับ สำหรับเช้านี้ครับ ไปไหนไม่ได้เลยครับฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ยังออกไปไหนไม่ได้ ต้องรอจนกว่าดินจะแห้งครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู ทีมงาน แม็กทอล์กนะครับเช่นเคยครับ
เมื่อขอมาใหม่ก่อน
ตอนนี้เขาจะไปเอามาติดกันเลยไปเอามาเจอให้ลูกน้องใหม่อยู่
แต่ลูกน้องมาก
มาแล้วผมมาแล้ว
เห็นมาเลย
เสียชัยเสียนนท์โอ
บุก้มาแล้ว
ป้า
ไปอยู่ช่วงนี้
<laughs> แล้วก็เสียทัดครับ
การ
มานี่
ขึ้นก็เก่าหลายอยู่ มาแต่เช้า
ไปบอกมันแข่งกันกับลูกน้องไอ้นนท์บอก ไอ้ลูกน้องไอ้นนท์ซิ่งตำแหน่งไปบอก
เอิ้นนะ
ไปสิได้ที่หนึ่งว่าซั่น
มันสิว่าโอ้ยเศร้าสบ่เหรอมาเศร้าก็ตกบ่มาก็ตกมันสิว่า <laughs> นอนจัก3มื้อก็น่าสิว่า <laughs> อ๋อเสีย
ไม่ทำไม
ไม่เหรอหันไปบ้างสองมาเนาะ
ลื่นครับ ไปไหนไม่ได้ครับเสียแบงค์นั่ง รอคอย โอ้เสียแบงค์
ลอยคอ
รถเจ้าก็สีชมพูหวานแหววเถอะวะ
กำลังมีความหัก
ล่อนี่จะเอาสีชมพูกันปะ ไปไหนไม่ได้เลยครับ ติดแงด
ออกว่า
ก็ยอไก่ยอ
ไปได้เฮ้าไปไหนไปได้อยู่บ่
ไป
ได้แล้วเนาะรถมันแห้งนี่
ไปออกกันได้เราแต่เขา เขาอันนี้กล้ามแต่มันเขาว่ามันออกเลย
เพราะแค่เขาด่าไอ้แค่เดียวแค่นี้เดียวนี่ไปเลยเลย
ถ้าคน ไปเรียนเสร็จรถไถเกียร์เขาเรียนไหนลูกแบบ
แล้วตกคักคนนี้ไปไหน
เออ แล้วทักหนีไปเลย
ร้อนนี่มันกลับแล้ว
เนี่ยเนาะ
แล้วแต่ขนาด
มันโค้งแล้ว
<coughs> ไอ้อะไรได้ติดรถไปเลย
ดินมันใจมันแหง
ไปเสียนะ
ไปก่อนอย่าคนใส่บ่มายัง
เออ
ไอ้คำสั่งไม่ไหว
ไปลุมน้ำใดดอกลูกแฝดเพราะว่า ไปเกียร์น้ำมันออกแต่มันแห้ง ซึมลงมาทั้งเรื่องนี้ ส่งสวยส่งนี่เด้เล็กน้อยฝนเล็งๆนี่หามือติดต่อนี่
ลงเลิกเลย
เกียร์ลงไปหน่อย
อืม
ก็บ่ถึง มันถึงถ้ามันได้ถึงกันแล้วโอ้ ยาก
ใช่แล้วมันบ่แห้งเนาะมันดิ้น
มันลิ้นเยอะลิ้นแต่คอยมันสิเข้าหน้าฝนไปหนาเนี่ย
บ่อยากให้มันแห้งบ่คน
สิงหาเนี่ยมันอันตราย
มันแห้งน่าจักบาทเนาะ
โอ้ยไฟตกเคลื่อนเนาะโอ้ยแต่ว่ามัน
มันแห้งน่าจักบาทได้นอนเว้นเนาะ
ไฟดับ
เขาทายเด้
ฮ้อนก็ฮ้อน
โต๊ะกับ โต๊ะกับโต๊ะแห้งไปหมดผมก็เลยต้องเรียน
หยุดอาทิตย์เป็นอาทิตย์
บ้านอยู่สามโคก บ่มีงานว่าซั่นแม่ผีแม่ ตัวนั้นยังบ่ได้ลงจักคน
โอ้ มีงานใครตัวได้จอดรออยู่
รถติ
เดี๋ยวรถเขาลงเลย
งานบ่ทันมีไปมื้อใดก็ไปเขียนลูกน้อง ได้คือกัน
อืม
แล้วเขาก็ให้
รอนะก็สิรอถ้าลงทราย
เขียนสแตนบายไว้
สแตนบายก็บ่ได้ บ่ได้แล้ว
หาแนวเขียนเอานะ
สั่งหยุดเลยติ
แค่ดินกองเดียวอะเอา
เขาก็สั่งหยุด เขาก็สั่งหยุด
โทรไปว่างั้นว่า สั่งหยุด บ่มีงานว่าซั่น
จัง
ผัก
เขาอยากฉากเลยนะเสียทัด
เคยหยุดมาแล้วอยู่บางหน้าหยุดมาสี่ห้ามือก็หยุด
ผ่านมาแล้วเนี่ย
<laughs> ผ่านมาแล้วมันเป็นจังได
ผ่านมา วันนั้นผ่านมาเบิดเลย
เออ จอดสี่ห้ามือผ่านมาแล้วล่ะ
อันเพลงว่ากูเป็นมาเบิดแล้ว
ตอนนั้นกับตอนนี้มันคือกันบ่ครับ
มันคือกันครับ
เชื่อเสียทาง
ฮะ
อันเพลงว่ากูเป็นมาเบิดแล้ว
เออ
ตอนนี้กับตอนนั้นมันบ่คือกัน
บ่คือกันนะครับเด้อ
บ่ตอนนั้นบ่ฮ้อนตอนนี้จอนี่ฮ้อนแฮง
เออ ไฟจี้ดากบ่
เออไฟจีดา ตอนนั้นอยู่ห้องฮ้อนได้ก็นอนได้อยู่นี่ห้องนอนบ่ได้ ฮ้อนฮ้อน
ไปเบิ่งบางคนอยู่ร้านนั้นมันแบบไหน
เบิ่งเสียแบงค์ไปยังบ่ได้เดือดร้อนหยังเลยเพิ่น
เฮ็ดบ่คือกัน จะคู่จักบาทอยู่หั่นวัด
หวานแหวว
ตัวนั้นมันยิงยาวลงมาเลยตัวนี้มันมาหักมุมเนาะ
เดี๋ยวสิวัดเบิ่งแล้วก็สิโทรไปถามมีเบอร์โทรอยู่ร้านนั้นลุงอ้อย
นี่เอาแบบนี้งามไปเลยมาโคนนั่น อ้อ
ว่ามันคนละอย่างอยู่ลืมเบิ่งไปโค้งว่าแต่ของเพิ่นคือของเจ้าของคนละอย่างกันก็ดีโง่ลง
เปิดใช้ไว้หลายเปิดใช้แค่2 ชั่วโมง
บ่ได้ไปง่ายดอกแห้งๆแน่
เออ เริ่มแรกก็ว่าเที่ยงก็ดี
ฮ้อน
เอ้ยมันไปจอดแถวใดแถวหนึ่งให้มันแล่นเติมหน่อยเนาะ ผมเข้าไปบ่ได้
โอ้ยกูเจ็บท้องว่ะ
เพิ่นนี่ว่าหนูคิดว่าพระเยซูถาม
ไอ้ท้องก็จะเก็บขี่บ่ม่วนสวม
หกล้อหนึ่งออกข้างนอกสองคันคันหนึ่งไปเอาปูนคันหนึ่งไปเอาแพ็ค
คืออยู่เขียว
เอ้า
ไม่ใช่สาไปใส่วะ จอดอยู่หาแต่สั่งเอาจังได๋ก็ไล่
แต่ว่า
คันเจ้าสิไป
หนี้ดอก
แพ็คนี้มันบ่หนักเท่าปูนเด้เนาะปูน80สอบหนักกว่าเด้เนาะ
เพราะแค่นั้นนี่แต่แท้มันคือมันคืออย่างแท้สองอย่างสองข้าง
โอ้ยยางซ้ำนี่บ่มีปัญหาดอกซ้ำ 4-5ตัน
เออบ่นักตัวปูนเด้อปูนไปที่สอบนักกว่า ปูนตายไปทางน้ำมันกำลังจะเอาน้ำมันไปขาย
อยากยังจะบอกขนาดที่แล้วรถยางบ่ดีบอก
ว่า
เติมน้ำมันกำลังจะเอาน้ำมันไปขาย
ไอ้ กระสางไปว่าซั่นยางบ่ดีว่าซั่น
แล้วก็เดี๋ยวเพิ่นสั่งให้เพิ่นว่าเรื่องมาก
พนักงานครับ
รถ
กำลังลักน้ำมันครับ
เสียดังยางดีว่าซั่น
นี่เดียดได้
ลักน้ำมันไปขายเบิ่ง นี่ผู้สิพาไปขาย
มีแต่หัวกับแตกว่าซั่น
จังเจ้า
โอ้บอกแล้วว่ารักน้ำมัน
งานเขาได้บ่
ลงคลิปว่าคอยรักน้ำมันโอ้ย
งานเขาได้เนาะ
ได้ดิ
โอ้ย
เสียแท้เจ้าวะเนี่ย
บริษัทใหญ่เขาบ่ได้ว่าคือเฮาได้บ่
บอกแล้วพูดถูกฟ้องเจ้าได้นี่เจ้า
กล้องก็มีพุ่น
เออ
ฟ้องเจ้าหมิ่นประมาทคอยนี่
คลิป เออมาแต่ไส
เออ
คุณถ่ายรูปผมเลยคุณขออนุญาตยังเนี่ยฮะ
อ่า
คุณจะขออนุญาตผมหรือยัง
โดนฟ้องเลย
มันต้องขอแล้วครับคุณรูปหล่อเกินผมก็เลยถ่ายเนี่ย
คุณขออนุญาตผมหรือยังคุณถ่ายผมเนี่ยผมฟ้องคุณได้แล้วเนี่ย
เสียทัดครับหน้าตารูปหล่อ
ได้ผู้สาวบ้านไหนมาอีกมะนาวหน่อย
เอวยาว เสียใจนั่นปะครับมีเมียเหรอ
มะนาวหน่อยได้ผู้สาวบ้านไหนมาอีก
มันเอาหน่อย
บ่เห็นมันบ่ทันลงหลายกำลังมาใหม่
มาใหม่อีกเหรอ
กำลังได้บ้านไหนบ่
มาแล้วก็เอามันแล้วเนาะ
ใคร
มันเอาหน่อย
มันนานเนาะ
ผู้ไม่อีก
โอ้สาวบ่สาวใหม่อีกบ่
คุยซื่อๆมันก็ได้ซื่อ
คุยซื่อๆบ่ได้จริงจังกับผู้ใดเลย
ๆกับคุยเอาด่ากันเลย
ใจบ่ทันเอาได้นี่ใจยังก็คุยแก่เหงาไปซื่อๆใจบ่ทันได้
ว่ากันคุยกันบ่ได้ดอก
บ่คุยอยู่ฮักอยู่แต่ว่าบ่ถึงว่าสิเอาอะนะ
ไปไหนไม่ได้เลยครับฝนตก อ่ะ โอ้พอดีหันมาเจอรถใหม่ เดี๋ยว พาท่านผู้ชม ดูเจ้า M95 โอ้มาใหม่เลยครับเนี่ย ดูไม้มีดยังไม่โดนดินเลย โอ้ สวยปะครับงามปะครับพี่น้อง สุดยอดครับ ไม่แกะกล่องครับ โอ้มีเวทถ่วงด้วยครับตรงล้อ ข้างหลังเปลี่ยนเป็นใบเกตดินนะครับ ผานสี่ ไม่ได้ใช้งานครับหน้างานแล้ว ดอกยางยังใหม่ๆเลยครับนะครับ อย่างนี้ระบบเขาดีมากครับ โอ้เห็นนั่งไงเด้อ อุ้ยครับมีแต่กี่ฝุ่นครับสงสัยเอามาจอดไปโดนล่ะ มาจริงครับพี่น้อง ดูระบบเขา สเกียร์เดินหน้าสเกียร์ถอยหลัง อันนี้ระบบยกผ่านหน้า คันเร่ง สุดยอดครับ สวยครับสวย จุดมองข้างสองข้างครับ กอง ซื้อมาได้ 3-4 วันแล้วครับยังไม่ได้ใช้งาน ยังไม่มีคนขับครับ โอ้สวยมากครับ เสียดายไม่มีกุญแจ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับรหัส สวยครับยัง กิ๊กอยู่เลยครับเครื่อง ออกแบบมาได้สวยงามครับสำหรับคูโบต้า ส่วนราคานั้นยังไม่รู้ครับ น่าจะอยู่ประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านประมาณนั้น ผมก็ไม่ทราบราคาเหมือนครับใครสนใจอยากได้ครับ ติดต่อเลยครับคูโบต้า สุดยอดรถสวยรถงามครับ รถแรง ส่วนเป็นยังไงงั้นผมไม่ทราบครับผมไม่เคยใช้นะ พี่น้องคนไหนสนใจก็ สอบถามได้เลยครับใครมีตังค์เยอะก็ซื้อ ผมยังอยากได้เลยครับแต่ไม่มีตังค์ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ส.ธนากรเพิ่มพูนน้ำซิ่งครับ สวัสดีครับ